สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Story Channel เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องราวต่อจาก อี พี ก่อน เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟังธี่หยด อี พี ที่สองไปพร้อมกันนะครับ ต่อจาก อี พี ก่อน แม่ได้กลัวเสียงปริศนาเสียงนั้น และวิ่งเข้าไปหาลุงยักษ์ ลุงยศ และลุงยอด แต่พอเปิดมุ้งเข้าไปกลับไม่เจอใครเลย แต่ไม่ทันใดนั้น แม่ก็ได้ยินเสียงปืนดังมาหนึ่งนัด ปัง แม่ของเจ้าของกระทู้ตกใจ กระโจนเข้าไปอยู่ในมุ้ง แต่ยังไม่ทันได้คุมโปง ก็ได้ยินเสียงหลายเสียงสับสนไปหมด หนึ่ง คือเสียงของน้าเย็นที่กรีดร้องหน้าบ้าน แม่เล่าว่าแม่รีบวิ่งไปห้องนอน เห็นน้าเย็นร้องไห้อยู่ในมุ้ง ก็รีบเข้าไปปลอบ คุณน้าเย็น แต่ไม่ทันที่น้าเย็นจะหยุดร้อง เสียงปืนก็ดังขึ้นอีกหนึ่งนัด ทีนี้ทั้งสองคนกอดกันเลย แล้วได้ยินเสียงลุงยักษ์ตะโกนดังลั่นจากนอกบ้าน เป็นภาษาพ่อขุนรามนะครับ อี จุดจุดจุด มึงทำอะไรน้องกูวะ พอได้ยินเสียง แม่ผมก็บอกให้น้าเย็นไปหลบในตู้เสื้อผ้า บอกว่าเดี๋ยวมา พอน้าเย็นเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า แล้วปิดตู้ แม่ก็รีบวิ่งเข้าไปหาต้นเสียงทันที ซึ่งอยู่ด้านหลังบ้าน ซึ่งอยู่ที่หลังบ้าน เห็นลุงยศและลุงยอด ถือจอบพร้าคนละด้าม ถือไฟฉายคนละกระบอก ส่องไปมาในความมืด โดยด้านหน้าสุด ลุงยัด ถือปืนลูกซองอยู่ ด้านหลังบ้านจะมีกอไผ่ใหญ่อยู่สองสามกอ เลยไปเป็นแปลงผักกว้าง สุดสายตา ซึ่งดำทะมึนไปหมด ไม่เห็นอะไรเลย พอลุงยอดเห็นแม่ ของผมก็ออกมาก็ไล่ให้กลับขึ้นบ้านทันที แม่ของผมก็วิ่งไปหลบหลังประตู แล้วชำเลืองมองตรงไปในความมืด คือมันมืดมาก แทบไม่เห็นอะไรเลย เห็นแค่ไฟฉายสองกระบอก สาดไปมาในความมืด แม่ของผมก็ถามลุงยอดว่า โจรเหรอ โจรเหรอ แต่ลุงยอดไม่ตอบ บอกว่าอย่าออกมา ระหว่างที่แม่กำลังกล้าๆกลัวๆ ปนสงสัยอยู่นั่นเอง จู่ๆไฟฉายก็ส่องไปเจอเงาเงาหนึ่ง แม่บอกว่าเห็นไม่ชัด แต่เป็นคนแน่ๆ เป็นผู้หญิง ใส่เสื้อสีดำ ยืนนิ่งในความมืด พอ อยู่ไกลออกไปหลายสิบเมตร พอส่องไฟฉายเจอเงาคนปุ๊บ ลุงยักษ์ไม่ถามอะไรสักคำ ซัดตุ้มด้วยลูกซองไปเลย แม่ปิดหู ร้องกรี๊ด ลงไปนั่งกับพื้น แล้วตะโกนถามลุงยอดเฮ้ย ยิงทำไม แย้มหรือเปล่า ลุงยอดตอบกลับมา ว่าเงียบๆอยู่ตรงนี้นิ่งๆห้ามออกไปไหน เสร็จแล้ว ลุงสามคน ก็กึ่งเดินกึ่งวิ่ง ไปจุดที่เห็นเงาคนเมื่อสักครู่ แม่เห็นแค่แสงไฟวับๆอยู่ไกลๆเห็นลุงสามคน เดินวนไปมา ได้ยินเสียงบน อยู่ไกลๆว่า ไปไหนวะ วนอยู่สักพักก็เดินกลับมา แม่ผมก็ตกใจถามว่า แย้มหรือเปล่า ลุงยักษ์คงเดือดอยู่ เลยดุแม่ผมว่าเงียบๆอย่าเพิ่งถามอะไรได้ป่ะ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน เอากระสุนปืน มายัดใส่กระเป๋ากำหนึ่ง แล้วบอกให้ลุงยศ เดินไปด้วย ทั้งสองคน เดินลุยเข้าไปในความมืดต่อ แม่ของผมก็งงไปหมด น้ำตาซึมๆลุงยอดเลยมานั่งข้างๆแล้วบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร แม่ผมคงสุดแล้ว จึงบอกกลับไปว่าไม่มีได้ไง มีอะไรก็บอกมาสิ แล้วเมื่อกี้ยิงอะไร ยิงใคร เกิดเป็นแย้มจะทำยังไง ลุงยอด เลยเอาไฟฉายไปส่องข้างๆบ้าน ใกล้ๆกอไผ่ตรงนั้นน้าแย้มนั่งอยู่ น้าแย้มนั่งเหมือนหลับอยู่ เหมือนละเมอแล้วมานั่งหลับตรงนี้ แม่ก็เข้าไปปลุกแล้วเขย่าแรงๆ จนน้าแย้มตื่น พอตื่นปุ๊บ น้าแย้มร้องโอยแบบทรมานมาก บอกว่าปวดเมื่อยปวดท้องมาก พี่ยอดเดินเข้ามาดู บอกให้กลับเข้าไปในบ้าน สองคน ช่วยประคองน้าแย้ม กลับมาที่ห้อง พอได้ยินเสียงคน น้าแย้มก็โผล่ออกจากตู้เสื้อผ้า เข้าไปถามแม่ว่ามีอะไรกัน น้าแย้มเป็นอะไร แม่ผมกำลังจะเล่า ลุงยอดก็สั่นหัวไม่ให้เล่า บอกให้พาน้าแย้มไปนอน น้าเย็นก็ถามแย้มเป็นอะไร น้าแย้มก็ตอบแบบปกติ ไม่ก้าวร้าว แบบปกติที่เป็นแบบตัวเอง ว่าเจ็บท้อง เสร็จแล้ว แม่กับลุงยอด ก็เดินออกมาจากห้อง แม่ผมก็ถามต่อว่า เกิดอะไรขึ้น อยากรู้ ลุงยอดก็เริ่มเล่าว่า นั่งคุยกับลุงยักษ์ลุงยกยศ ว่า แย้มดูแปลกๆ ไม่ค่อยพูด แถมตอนพูดก็ก้าวร้าว วันๆเอาแต่นอน แล้วช่วงที่ลุงยักษ์ไม่อยู่ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆทุกคืน ลุงยักษ์บอกว่ารู้สึกเหมือนกัน เดี๋ยวคืนนี้ลองนั่งดู จะมีอะไรหรือเปล่า ทั้งสามคน ก็นั่งรอ จนลุงโยชน์ กับลุงยศ หลับไป จนลุงยักษ์มาปลุก บอกว่า ตอนที่นั่งสูบบุหรี่อยู่ กำลังจะหลับ เห็นแย้มเดินออกไปทางหลังบ้าน ทั้งสามคน ก็เดินตามออกไป พอไปถึงประตู กำลังจะเปิด ก็ได้ยินเสียงสวบ สวบ เหมือนใครเหยียบใบไม้อยู่ ดังมาจากหลังบ้าน ลุงยักษ์ เดินไปหยิบปืน แล้วเปิดประตูออกไป ส่องไปต้นทางเสียง แต่ด้านนอกมีแต่ความมืด ส่องกันครู่หนึ่ง เห็นน้าแย้มยืนหันหลัง โงนเงียนไปมา พอลุงยักษ์ส่งเสียงออกไป น้าแย้มหันกลับมามองแวบเดียว แล้วก็ล้มพับไป ลุงยศยศจึงเข้าไปปลุก เรียกแย้ม แย้ม แต่ไม่ตื่น ชั่วอึดใจ หลังจากน้าแย้มนั่งพิงกอไผ่ ก็มีเสียงแปลกๆ เหมือนมีคนโหยหวนอะไรสักอย่าง ธี่หยด ดังลอยมา จากด้านหลังกอไผ่ ซึ่งเป็นแปลงผักโล่งๆ ลุงทั้งสองคน เลยส่งส่องไฟ ไปในต้นเสียง ก็เห็นมีเงาคนยืนอยู่ ริมๆ ไม่ใกล้ไม่ไกล พอส่องไฟ ชัดๆ ก็รู้ว่าเป็นผู้หญิง ใส่เสื้อเข้มๆ ยืนยิ้มอยู่ ลุงยักษ์เลยยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด แต่ผู้หญิงคนนั้น ก็ยังยืนอยู่ที่เดิม ไม่ขยับ และยิ้มเหมือนเดิม คราวนี้ลุงยักษ์เลยยิงใส่ไปอีกหนึ่งนัด แต่ก็แวบหายไป แล้วครู่หนึ่ง เรื่องหลังจากนั้น ก็เป็นตามที่เห็นกัน แม่ผมถามต่อว่า แล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ ลุงยอดตอบว่า ตอนไปถึงไม่มี แต่ก่อนหน้านี้ มีแน่ เพราะมีรอยเท้า ใหม่ๆยังยืนอยู่บนแปลงผัก แม่เริ่มใจไม่ดี ในใจ คิดว่าผู้หญิงคนนั้น เหมือนผู้หญิงเสื้อดำ ที่ยืนอยู่ข้างๆศาลไม้เก่าๆ ที่เคยเจอระหว่างทาง ไปโรงเรียน เมื่อหลายวันก่อน ก็เลยบอกลุงยอดไปว่า เคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะ คล้ายๆกับผู้หญิงเมื่อกี้ ตอนไปโรงเรียน ลุงยอดก็ถามว่า เห็นที่ไหน แม่ก็เล่าว่า วันนั้น ไปเจอได้ยังไง และเจอที่ไหน ลุงยอด พอได้ฟัง ก็ตกใจเล็กน้อย แล้วก็บอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ห้ามเล่าเรื่องนี้ ให้ลุงยักษ์ฟัง เพราะแกมีนิสัยนักเลง โผงผาง ไม่กลัวใคร เผลอๆหงุดหงิด ไปพังศาลเข้าจะไม่ดี จะมีปัญหากับชาวบ้านแถวๆนั้นด้วย จนสักพักใหญ่ๆ ลุงยักษ์กับลุงยศ ก็เดินกลับมา แต่ก็ไม่เล่าอะไรให้ฟัง ไล่ให้ไปนอน แม่เห็นพี่ๆสามคน ยืนคุยกันอีกพัก จึงแยกย้ายกลับ ไปนอน ในคืนนั้น ทั้งคืน จนเช้า น้าแย้มร้องครวญว่าเจ็บท้อง จนใกล้ๆสว่าง ลุงยักษ์ กับลุงยศ จึงขับรถออกไป ตามหาหมอยาคนเดิมอีกครั้ง และพัก พักเดียว ตากับยาย ก็กลับมาบ้าน ลุงยอดเลยเดินเข้าไป เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟัง แต่ตาดูไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ แต่ยาย ดูค่อนข้างจะเชื่อ จนช่วงสายๆ ตากับลุงยอด ก็ออกไปทำสวน ในบ้านเหลือยายแม่ และน้าเย็น คอยดูแลน้าแย้ม ซึ่งนอนปวดท้องอยู่ แล้วอยู่ๆ ก็มีญาติของคุณยาย ซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน เดินเข้ามา บอกว่ามาเยี่ยม ยายก็ไปที่หลังบ้าน หาน้ำหาท่าให้กิน ช่วงขณะนั้นเอง หญิงแก่คนเดิมนั้น ซึ่งเดินแฝงมากับญาติญาติก็เดินเข้ามาในบ้าน เดินไปจนถึงห้องนอนของแม่กับน้าแย้ม แล้วแม่กับยายก็ได้ยินเสียงน้าแย้มกรีดร้องดังมาก ยายผมรีบวิ่งกลับมาดูว่าลูกสาวเป็นอะไร พอเห็นหญิงแก่คนนั้นยืนอยู่ ก็ตกใจมาก หยิบขันปาใส่ ตะโกนว่า มึงมาทำไม มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ หญิงแก่คนนั้นหันกลับมามองแล้วยิ้ม แล้วก็เดินกลับออกไป ยายผมก็วิ่งเข้าไปดูน้าแย้ม แต่ตอนนี้น้าแย้มหลับไปแล้ว ญาติก็ถามว่ามีอะไร ยายผมก็ไม่เล่า ส่วนแม่ก็ไม่รู้จะเล่ายังไง สักพักช่วงบ่ายๆ ตากับลุงยอดก็กลับเข้ามากินข้าวที่บ้าน คุณยายก็เข้าไปคุยกับคุณตาว่า ผู้หญิงแก่คนนั้นมาบ้านอีกแล้ว ตาไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ ก็บอกไปว่า ช่างเถอะ ไม่เป็นไร แต่คราวหน้าดูหน่อยละกัน เวลามีใครมาบ้าน ระหว่างที่คุยกัน ลุงยักษ์กับลุงยศ ก็ขับรถกลับมาถึงที่บ้านพอดี โดยพาหมอยาคนเดิมมาด้วย หมอถามว่าอาการยังไม่ดีขึ้นใช่ไหม ยายเล่าว่าค่อยยังชั่วหลายวันแล้ว เพิ่งกลับมากำเริบเมื่อคืน แล้วก็ลงความเห็นกันว่า คงต้องไปโรงพยาบาลในตัวจังหวัด ซึ่งไกลมากๆ คุณยาย แม่ และลุงยศ และหมอยา ก็เดินเข้าไปดูอาการน้าแย้ม เข้าไปถึงก็เห็นน้าแย้มนอนลืมตาอยู่แล้ว หมอยาจึงถามว่าเป็นไงบ้างแย้ม ยังไม่ดีขึ้นเหรอ แต่คำตอบที่น้าแย้มตอบ เป็นอะไรที่เพื่อนๆ ต้องตัดคำว่าวิทยาศาสตร์ออกไปก่อนนะครับ ผมก็ไม่เชื่อ น้าแย้มตอบหมอยาไปว่า กูไม่ใช่อีแย้ม ไอสัตว์ ไอเหี้ย เสือกยุ่งกับกูจริงๆ เดี๋ยวกูจะแดกให้หมด หลังจากนั้น นายแย้มก็หัวเราะไม่หยุด <laughs> คุณยายก็ถามไปว่าเป็นอะไร เป็นบ้าเหรอ นายแย้มก็ไม่ตอบ หัวเราะอย่างเดียว หมอยาก็ถามกลับไปว่า มึงคืออี จุดจุดจุดใช่ไหม นายแย้มหันมามองหมอยาแวบเดียว ไม่ตอบ แล้วก็หลับไป ยายพยายามปลุกก็ไม่ตื่น ระหว่างนั้น ลุงยักษ์ก็เดินเข้ามาถามว่าเอะอะอะไรกัน หมอยา จึงได้พาลุงยักษ์กับคุณตา เดินไปคุยกันข้างนอก ตอนนั้นแม่ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน แต่ตอนหลัง คุณลุงมาเล่าให้ฟัง ว่าหมอสงสัยว่าน้าแย้มโดนปอบกิน เป็นผู้หญิงแก่ที่มีชื่อ จุดๆๆอาศัยอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ คนที่เคยเจอก่อนหน้านี้จำได้ไหม ตาผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อ แต่ลุงยักษ์ก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้หมอยากับตาฟัง ว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน เมื่อคืน แต่ไม่ใช่คนแก่ เป็นผู้หญิงวัยกลางคน หมอยาได้ฟังก็ขนลุก หน้าซีด และเล่าว่า เคยได้ยินคนเล่า เรื่องแบบนี้อยู่เหมือนกัน ผู้หญิงเสื้อดำ เป็นอะไรที่น่ากลัว เป็นผีก็ไม่ใช่ ปอบก็ไม่เชิง รู้แค่ว่า ได้ยินเรื่องผู้หญิงเสื้อดำคนนี้มานานแล้ว ส่วนผู้หญิงที่แก่ คนที่เล่นของจนสติไม่ดี ปกติจะอาศัยอยู่เงียบๆ สงบๆ ไม่ค่อยพบเจอใคร ถ้าเป็นคนปกติไปเจอ ก็จะเหมือนคนแก่ทั่วไป แต่ถ้าใครที่ป่วยแล้วจิตอ่อน ไม่สบาย จะถือว่าเป็นอันตรายมาก คิดว่าแย้ม คนโดนเข้าแล้ว พอคุณยายเข้ามาได้ยิน ก็ร้องไห้ บอกว่าเป็นเรื่องจริงเหรอหมอ หมอกับตาก็ปลอบว่า แค่เดาๆ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ลุงยักษ์ที่เห็นคุณยายร้องไห้ ก็โมโห ถามหมอว่า บ้านมันอยู่ไหน กูจะไปกระทืบมัน โอ้โห คุณลุงคนนี้นักเลงจริงๆ กระทืบคนแก่อะลุง เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับธี่หยด อี พี ที่สอง เดี๋ยวต่อ อี พี หน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันนะครับผม ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ